Tienes que hacerlo solo. Espero que estés listo.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนทุกแพลตฟอร์มนะครับ กลับมาพบกับวิดีโอ tutorial ชุดพิเศษ by Chev Chelioos ท่านเดิมนะครับ อ่าก็คือวิดีโอ tutorial ตัวเนี้ย อ่าคือพุ่งตรงเลยนะว่าไม่ได้ตั้งใจตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นพิเศษนะครับ คือขอเท้าความเลยแล้วกัน ใครฟังก็ฟัง ใครไม่ฟังก็ข้ามไปแล้วกันนะ คือ เอ่อเมื่อวานเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ผมได้เข้าไปเช็ค ข่าวสาร Update ไอ ที กับ เกมเมอร์เกมคอนโซลทั่วๆไปนะครับ ในเว็บไซต์ joker game thailand dot com นะครับ แล้วก็ไปสะดุดกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับ ขึ้นปักหมุดไว้ที่หน้า home home page เลยนะครับ นั่นคือตัว mod ของเกม Grand Theft เอ่อไม่ใช่ Grand Theft Auto ไอ วี หรือ จี ที เอ ภาค สี่ นั่นเองครับ ซึ่ง mod ตัวเนี้ยเขาพัฒนาเป็นในส่วนของ mod Iron Man นะครับ ซึ่งผมได้ดูตัวคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตัว install อะไรก็แล้วแต่ผมดูแล้วผมว่าเฮ้ยมันโอเค มันสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนคิดที่จะทำคิดที่จะเล่นแต่ ไม่ไม่ไม่เล่นไม่ทำเพราะเนื่องจาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังยังลง mod ไม่เป็นนะครับ โดยเฉพาะ mod ตัวนี้ซึ่งซึ่ง มันมันลงดูลักษณะแล้วมันน่าจะลงยากกว่า mod ทั่วๆไป อันนี้คือพูดตามความเข้าใจนะ ผม เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยลง mod จี ที เอ มาก่อนเลยนะครับ นั่นเป็นที่มาของการทำให้เกิดวิดีโอ tutorial ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเป็น tutorial พิเศษนะครับ ที่จะสอนการลง mod ไอตัว Iron Man เนี่ยขึ้นมานะครับ ว่ามันทำยังไง ซึ่งผมทำสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีวิธีการยังไง ผมก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยให้ละเอียดเลย ผมเพื่อว่า วิดีโอคลิป tutorial ตัวนี้มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนนะครับ ที่อยากจะเล่นหรืออยากจะลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะ อันดับแรกเลยคือคุณต้องไปหา ตัวเกมนะครับ Grand Theft Auto ไอ วี หรือ จี ที เอ ภาค สี่ นะครับ มาผมขอแนะนำนะครับ ก็ให้ search ใน YouTube นี่แหละนะครับ search เข้าไปนะครับว่า Bay River แล้วก็ จี ที เอ ไอ วี นะครับ ซึ่งพี่เบเขาได้ทำคลิป วิธีสอนวิธีการลง แล้วก็สอนวิธีการ mod อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้เทรนเนอร์นะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่เบลิเฟอร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ารู้สึกว่าพี่เขาจะแจก mod ด้วยนะครับ เป็นทั้ง mod ตัวละครแล้วก็ mod อาวุธนะครับ แล้วก็รายละเอียดขั้นตอนนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่เบลิเฟอร์ พี่เบลิเฟอร์ พี่เบเขาเป็นนัก cast เกมคนหนึ่งนะครับ คือเขาเป็นไอดอลของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เขาเขากับผมไม่ได้รู้จักกัน แต่เขา เอ่อผมดูคลิปเขาอะแล้วทำให้ผมกล้าที่จะ ทำวิดีโอ tutorial ออกมาเพื่อเพื่อเผยแพร่ให้คนอื่นได้ดูบ้างนะครับ ไงก็ขอขอบคุณพี่เบเขาไว้อีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับปรบมือให้หลาย ๆ อย่างเลย เออลืมไปอีกอย่างหนึ่งไอ้ภาพพักหน้าจอที่มันวิ่งวิ่งได้เนี่ย ผมก็เอามาจากพี่เบลิเฟอร์ของเขาเขานะครับ นั่นก็คือโปรแกรมเอ่อ Dim Screen Server หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ ลองหาดูพี่เบเขาแจกอยู่นะครับ เอาละพอคุณไปโหลดตัวเกมนะครับ แล้วก็ patch แล้วก็ crack อะไรเรียบร้อย อันนี้ผมไม่สอนนะ ให้คุณหาใน YouTube เนี่ยแหละ ผมเชื่อว่ามันมันต้องมีนะครับ ลองหาอย่างที่บอกดูนะครับอันดับต่อไปนะครับ ก็คือคุณก็จะต้องมีตัวไฟล์ mod นะครับ ดังนี้คือผมแยกไว้แล้วนะครับนั่นนี่ก็คือตัวเกมนะครับ ผมไปโหลดมาจากเว็บไซต์ Joker Game นั่นแหละนะครับ ตัว จี ที เอ ไอ วี ถ้าลิงก์ยังไม่ถูกลบนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ Negative Trainer ของพี่เบลิเฟอร์นะครับ แล้วก็ตัว Crack เอ่อ Laser หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นของพี่เบเช่นกันนะครับ ผมว่าไฟล์ของพี่เขาว่ามันดูง่ายดี ผมเลยใช้ดีกว่า จริงๆ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็มันก็ไอไอเว็บไอตัวเกมอันเนี้ย ที่ผมโหลดมาจริงๆแล้วมันก็มี crack แล้วก็มี patch มาให้นะ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ work อะใช้ของพี่เบดีกว่าเข้าใจง่ายกว่านะครับ แล้วก็ต้องมีตัว mod หลักนะครับ mod Iron Man IV เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเอ่อถ้ายังพอหาได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่ามันดาวน์โหลดยังไงนะครับ ไปกันที่ขั้นตอนแรกแรกสุดเลยดีกว่านะครับ การลง mod เบื้องต้นนะครับ นั่นคือให้คุณเปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่คุณเก็บเกมที่คุณลง install GTA สี่ ไว้อะนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้ว copy ไอตัว โฟลเดอร์ ตัว main mod นะครับ นั่นก็คือตัว Iron Man IV เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าโหลดมาแล้วไม่ได้แปลงไอ้ไม่ได้ rename อะไรมันนะ มันจะได้เป็นชื่อไฟล์นี้เป๊ะๆเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีไฟล์อยู่ประมาณ สิบ สิบ กว่าตัว สิบ กว่า สิบ กว่า item อะนะ ก็คลิกคูคลิกคุม Copy ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปวางใน เรียกอะไร Dialog Box ใช่ปะ Dialog อะไอที่ที่คุณลงเกมไว้อะนะครับในในตรงนี้ผมจะลงไว้ D Game Arter Rockstar Game แล้วก็ Grand Theft Auto IV นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็วางไปเลย ถ้า Windows มันถามนะครับว่าจะวางทับไหมอะไรก็คือ copy and replace ไปเนี่ย ก็คือ copy ทับมันไปเลยนะครับ โอเค เท่านี้เอง เสร็จแล้วการลง mod เบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าเกมนะครับ เพื่อเพื่อ เอ่อไปรันคำสั่งบางอย่างนะครับ ก็คือ ให้คุณเข้ามาคลิกที่ Launch จี ที เอ ไอ วี นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Run as admin นะครับ มามีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็รอมันรันเกมสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเอาละตอนนี้มันก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ใครที่ลงเกมแล้วก็เล่นครั้งแรกจุด save มันก็คือจะอยู่ในบ้านมั้งนะ ผมโดยส่วนตัวยังไม่เคยเล่น mission หลักหรืออะไรเลยนะครับ ก็คือโหลดมาเพื่อจะเออลองลง mod Iron Man เนี่ยดูนะครับ แล้วก็ศึกษาวิธีการลง แล้วก็วิธีการ crack วิธีการ patch อะไรก็แล้วแต่จากพี่เบลิเฟอร์อย่างที่อย่างที่บอกไปนะครับ ให้เครดิตพี่เขาเต็มๆเลย เพราะว่า เกมนี้ทำให้ผมหลายเกมเลยล่ะ ที่ทำให้ผมเล่นเพราะเขาเนี่ยแหละ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่ cast เกมได้ผมว่า ผมว่าดูแล้วมีอรรถรสอ่ะ เออ ดูแล้วอมยิ้มไปอ่ะ อมยิ้มไปด้วยขนาดบางทีอ่ะ เราไม่ได้ดูภาพ เราไม่ได้ดูภาพนะ เราฟังแต่เสียงเขาอ่ะ เราก็สนุกแล้ว เออ นะ ใครที่ยังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครพี่เบลิเฟอร์เนี่ย ก็ลองไปหาดูใน YouTube นะครับ เขาคือ นัก cast เกมมืออาชีพคนหนึ่งเลยดีๆแหละนะครับ ดังกว่าณเดชน์ด้วยแหละ ถ้าถ้าเทียบกันในโลกของ เกมนะ เออ เอาละพอเราเข้ามาในตัว main หลักนะครับ ตัวเกมเมื่อกี้เราได้เอ่อลง main mod ไปเรียบร้อยนั่นคือตัว main mod ของ Iron Man ไอ วี นะครับ ให้คุณกดไอ้ปุ่มเปลี่ยนภาษาครับบนคีย์บอร์ดนะครับปึ๊บ ขึ้นมามันจะมีหน้าต่างเขียวๆอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ เฮ้ยเฮียแม่งแท็กซี่ spawn มาได้ไงวะ เออแท็กซี่มันมาได้ไงไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็คือเนี่ย ให้คุณสังเกตนะครับ มันจะขึ้นว่า done อะไรสักอย่างเนี่ย script fall นะครับ starting script เอ่อแล้วก็ Iron Man ไอ วี script version หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ใครเป็นผู้ทำ mod นี้ขึ้นมานะครับ ไงก็ขอขอบคุณเขาไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่า mod ของคุณอ่ะใช้ได้แล้วเบื้องต้นนะครับ โอเคก็ปิดไปก็กดไอตัวเปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมแหละ เพื่อปิดหน้าต่างไป ทีนี้เรามาลอง test ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหมแม่งเดี๋ยวกูเดินออกก่อนเฮียเดี๋ยวแท็กซี่ทับตูด เอ่อ นะครับ เสร็จแล้วให้คุณกดศูนย์บนตัวแป้นพิมพ์นะครับ ไม่ใช่ numpad นะ ให้กดศูนย์บนแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ ไอ้ยะไม่ติด อ๋อผมขอโทษ ผมไปกดไอ้นี่ numpad ไว้ เอาใหม่ โอเคเนี่ยจะสังเกตเห็นเมนู interface ที่มันมีขึ้นมานะครับ มี Armor Invisible อะไรอะ Invisible Iron Man Never Wanted Mode นะครับ แล้วก็นะอะไรต่างๆ นั่นก็คือโหมดที่เราจะเข้าสู่ mod Iron Man นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังไม่สมบูรณ์วิธีการใช้งานก็คือให้ใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เอาเวลาจะเอาอะไรก็กด enter นะครับ ต้องการออกโปรแกรมก็คือกดศูนย์บนตัวแป้นพิมพ์นะครับ โอเค เอาละนี่คือ step แรกนะครับ เอาละพอเรา เอ่อ run script มันได้ประมาณนี้นะครับ interface ขึ้นมาประมาณเมื่อกี้ โอเค เราออกเกมก่อนนะครับผม อ่ามาต่อนะครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราได้เปิดไอตัวสคริปต์หนังสือตัวอักษรตัวเขียวๆอ่ะ ก็เอ่อ เปิด user interface นะครับของ mod Iron Man ได้สำเร็จ ต่อไปเราก็ต้องมาแก้เอ่อ animation ของตัวละครมั้งนะ บางส่วนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีซอฟต์แวร์โปรแกรมนะครับที่ต้องใช้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือตัว โปรแกรม OpenIV นะครับ ผมไม่มั่นใจว่า Spark ไอ วี ที่ พี่เบลิเฟอร์เขาเขาเขาแจกไว้อะมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูแล้วลักษณะการทำงานมันจะคล้ายๆกันนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันในบอร์ดของที่เขาแจก mod อะคือเขาเขาบอกว่าให้ใช้ Spark I เออไม่ใช่ขอโทษให้ใช้ OpenIV นะครับ เราก็เชื่อเขาซะหน่อยนะครับ เราก็ใช้ OpenIV เอาละกันนะ อ่าเรา คลิกขวานะครับ ก็ run as admin นะครับ ขึ้นมา รอมันสักครู่ แล้วเราก็เลือกเอ่อเป็น Grand Theft Auto ไอ วี ปกตินะครับ เป็นภาคหลักปกตินะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเอ่อมันจะหาตัวไฟล์เกมเราไม่เจอนะครับ เราก็ browse หาตัวไฟล์ จี ที เอ ดอท อี เอ็กซ์ อี อ่ะให้มันใหม่นะครับ ไป Rockstar Social ครับนะครับปึ๊บ อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย ปึ๊บเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดใช้ patch ตัวที่พี่เบแจกให้นั่นก็คือจะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ exit ไปนะครับ แล้วเราก็เข้าใหม่ นะครับ เลือกเหมือนเดิม มันก็จะ starting แล้วรอ run แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่คือหน้าตาโปรแกรม เอ่อ OpenIV นะครับ พอเรา run เสร็จมันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ มันก็จะ browse หาตัวเกม จี ที เอ ไอ วี ของเราให้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือให้เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์แรกนะครับ เอ่อ โฟลเดอร์อันนี้เนี่ย นะครับ แล้วก็คลิกที่อันแรกเหมือนกัน anim นะครับ anim dot im ถ้าอ่านไม่ผิดนะปึ๊บ เสร็จแล้วให้ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก edit mode กด yes เสร็จแล้วให้ไปที่ edit ครับ add นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา browse หาตัวโฟลเดอร์นะครับของ main mod เมื่อกี้ที่เราทำการก๊อปไปอ่ะนะที่เราโหลดมาเดี๋ยวก่อนหาก่อนจำไม่ได้เอาไว้ไหนวะเอ่อไว้ใน hard disk external นะครับ เนี่ยเราก็หาไอตัว Iron Man ไอ วี เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อกี้ แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ Animation อยู่นะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะมีไฟล์ตัวเนี้ย ผมอ่านไม่ออกโทษทีนะครับ แต่มันจะนามสกุล .wad นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ มันก็จะเป็นการใส่ไฟล์เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดโปรแกรมได้เลยปั๊บนะครับ แล้วก็ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะต้องมาทำการ install ตัวชุดเกราะนะครับ ให้กับ mod นะครับ ให้มันสมบูรณ์นะครับ ทีนี้คุณก็ไปหาโหลดนะครับ ตัวไฟล์ im im ขีด iv armor นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษตัวใดที่ผมอ่านไปมันผิดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ ขอโทษ ขอโทษนั่นแหละ มาณที่นี้เพราะว่าผมอ่านคือไม่ได้คือไม่ได้อ่านออกอ่ะ ก็อ่านตามความเข้าใจนะ ก็คือ im im ขีด iv armor เนี่ย ถ้าเจอเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ จะได้คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งหาให้มันยุ่งยากนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะมีโฟลเดอร์กับไฟล์เครดิตนะครับ ไอ้ดับเบิลคลิกโฟลเดอร์เข้าไปมันก็จะมีอยู่ประมาณสามโฟลเดอร์นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์เนี้ยครับ to drag to Iron Man ไอ วี Armor folder นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะมีไฟล์นะครับอยู่ทั้งหมดห้าสิบเก้าไฟล์นะครับ ให้ Ctrl A คลุมนะครับ คลิกขวาเลือก Copy นะครับ กลับไปที่ จี ที เอ ไอ วี ที่เราลงไว้นะครับ เข้าไปที่สคริปต์นะครับ สคริปต์ตรงเนี้ยปั๊บ มันจะมีโฟลเดอร์ Iron Man ไฟล์อยู่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ แล้วมันก็จะมีโฟลเดอร์ Armor นะครับ อยู่อันบนสุดเลยเนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไฟล์อยู่แล้ว สอง ตัวนะครับ เอ่อ เป็น Mark Mark ทรี นะครับ ให้เราลบทิ้ง ไม่ต้องไปใยดีมันนะครับ ลบทิ้งไป แล้วก็ให้วางไอตัวที่เรา Copy มาใหม่เนี่ย นะครับ ลงไปแทนนะครับ ก็เพสลงไปเลย นั่นแหละ เอาละ ก็แค่นี้เองนะครับ เอาละ เสร็จแล้ววิธีการลง ชุดเกราะนะครับ ไปขั้นตอนต่อไป ต่อมานะครับ เราก็ต้องกลับไปเปิดไอตัวโปรแกรม OpenIV ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั๊บ ให้มันรันขึ้นมาเพื่อเราจะแก้ตัวชุดเกราะนะครับ เพิ่มนะครับ แต่ทีเนี้ยให้เราไปที่โมเดลนะครับ ตรงเนี้ย คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ฝั่งขวามือเนี่ย ซี ดี image นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกอันบนสุดเลยนะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิมไปที่ไฟล์ edit mode edit edit mode นะครับ yes ไปที่ edit add นะครับ แต่ทีนี้นะครับให้เรา browse ในการ add ไฟล์เข้าไปนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ im im iv นะครับ เป็นโฟลเดอร์เดียวกับที่เราลงไอ้เกาะไปเมื่อกี้ ที่เอาไปวางเมื่อกี้นะครับ ก็คือเข้าไปนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ตัวใช่ไหมให้เอาโฟลเดอร์แรกเนี่ย drag to อะไรเนี่ย component pad นะครับ component pad เอ่อ dot img นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมีอยู่ไม่รู้แหละกี่ไฟล์ กด Ctrl A แม่มเลยนะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วก็รอโปรแกรมมันสักครู่หนึ่งนะครับ สักพักนึงเลยล่ะ อัดไปอัดมารู้สึกว่าเครื่องผมมันจะแหลกซะเองนะเนี่ย อืม รอไปก่อน รอไปก่อน โอเค ถ้าได้แล้วนะครับ โปรแกรมมันกลับกลับคืนมา โอเค คลิกได้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการลง mod อย่างเสร็จสมบูรณ์ ทีนี้เราก็เข้าเกมไปลองทดสอบดูว่ามันใช้งานกันได้ไหมนะครับ อ่ะไป อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับ อยู่ อยู่ข้างบ้านเรานะครับ เอาละเราจะมาลอง mod ไอ Iron Man กันดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมได้สมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้าภาพมันดู frame rate มันดูตกๆไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือโน้ตบุ๊กผมกากนะครับ ยอมรับว่าโน้ตบุ๊กกากนะครับ โน้ตบุ๊กกากแต่มีน้ำใจอยากให้คนอื่นเอาไปลงแล้วเล่นบ้างอ๋อเป็นไงโคตรหล่อเลยแม่งกู เอาละ <laughs> นะครับ เราก็กดศูนย์นะครับที่คีย์บอร์ดย้ำนะครับว่าศูนย์ปุ่มศูนย์นะครับที่คีย์บอร์ดปุ่มจอจานหรือเลขเจ็ดไทยอ่ะนะครับที่คีย์บอร์ดกดไปปุ๊บ เพื่อเปิดหน้าต่างนะครับของตัว mod Iron Man ขึ้นมานะครับ ผมอธิบายบางตัวที่ผมรู้แล้วกันนะครับ อย่างอันบน Armor นี่ก็คือให้เราเลือกชุดเกราะนะครับ มันก็จะมีนะครับตั้งแต่ Mark Mark ทู นะครับไปจนถึง Mark ล่าสุดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงชุด War Machine แล้วก็ Iron Patriot เนี่ยนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณเอ่อเลือกเล่นจนหนำใจและและอยากกลับมาเป็นคนก็ให้เลือก No Armor อ่าแล้วก็ No Power นะครับ มันก็จะกลับคืนมาเป็นคนนะครับเอ่อตรงนี้ผมเลือกเป็น War Machine ดีกว่านะอ่า War Machine นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Enter นะครับ แล้วก็รอมันรันแป๊บหนึ่งอ่าทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับไอรอนมวยหัวแคนของเรานะครับอ่าอย่าผวนนะ เดี๋ยวจะติดเรทนะครับ เปิดหน้าต่างขึ้นมาอีกนะครับ Invisible Iron Man Off คืออะไรไม่รู้นะครับ ถ้าให้แปลก็น่าจะเป็นล่องหนอะไรประมาณนั้นน่ะ Never Wanted Mode นั่นก็คือถ้าเกิดปรับเป็น on ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำชิบหายแค่ไหนนะครับ ตำรวจก็จะไม่ตามจับเรานะครับ spawn ally นี่ก็คือเอ่อเรียกพวกนะครับ spawn enemy ก็คือเรียกศัตรูนะครับศัตรูมันก็จะเป็นประมาณเอ่อ หุ่นโดรนยานรบไร้คนนะครับ มายิงเรานะครับ แล้วก็ Actor ใช่ปะ Actor ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ถูกนะครับ ไอ เอช บี ยู เนี่ยเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อะไรพวกนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนไอหน้าต่างสีฟ้าเนี่ย นะครับ ของเราเดี๋ยวผมจะปรับเป็น สองจุดศูนย์ ให้ดูนะครับ อ่าปั๊บ enter ไป อ่า นี่คือ สองจุดศูนย์ นะครับ enter อีกทีมันก็จะเป็น สามจุดศูนย์ เอาไม่ enter วะ โถ อายเขาไหมเนี่ย อ่า เนี่ย อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า ไฟล์ อะไรอะ ไฟล์ collision collision to อะไรก็ไม่รู้แหละ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ คำสั่งนี้แล้วก็ Jarvis volume นั่นก็คือเสียง Jarvis นะครับ อ่า current ammo config คืออะไรไม่แน่ใจ close ก็คือปิดตัวหน้าต่างนะครับ ไอ้คำสั่งที่ผมไม่ได้อธิบายอ่ะ พวกคุณก็ลองไป ลองผิดลองถูกกันแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่อยากให้มันยาวนะครับ เอาละพอแล้วได้เดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อนแม่งเกะกะอันเนี้ย ใช้เป็นแบบที่หนึ่งดีกว่านะครับ เนี่ยแหละไม่เกะกะดีนะครับผมก็ปิดไป ปุ่ม controller นะครับ มันก็จะใช้ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรนั่นนะบนตัวแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กด Q นะครับ กดปุ่ม Q อ่ะ มันก็จะเป็นการ ถีบนะครับ กดปุ่ม R มันก็จะเป็นการ uppercut นะครับ กดปุ่ม E เป็นการ switch weapon นะครับ ปรับสังเกตนะครับ ไม่มีไม่มีเมาส์ไม่มีปุ่มให้โชว์เมาส์อ่ะไม่งั้นมองไม่เห็นนะครับ ไอสังเกตไอตรงแผนที่อะครับ มันจะเห็นปะอาวุธมันจะเปลี่ยน อันนี้ก็คือเป็นปืนกลธรรมดานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกระสุนนะครับ เป็นกระสุน silent นะครับ ติดตามตัวยิงเข้าหัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น missile ติดตามตัวล็อกเป้าได้นะครับ ก็เอาไว้โจมตีพวกรถนะครับ รถถังหรือรถยนต์ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลำแสง beam นะครับ จากมือฝ่ามือนะครับ อันนี้ก็เป็นลำแสง beam จากหน้าอกนะครับ อาวุธแค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วนะครับ จะบินก็กด Space Bar ค้างนะครับ อ่า จะลงก็กด Space Bar ค้างนะครับ อ่า พอพอสมควรเลยพอเราอยู่ในชุดเกราะนี้เราจะเตะต่อยทั่วไปไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าจะเตะต่อยก็อย่างที่บอกให้ใช้ตัวปุ่ม Q กับปุ่ม R นะครับ แล้วก็ถ้ากดไอตัว looking บนเมาส์ลงไปนะครับ มันก็จะเป็นเนี่ย interface แบบเนี้ยขึ้นมาให้เราเลือกอาวุธได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหน เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกัน นะครับ ผมจะ test อ๋อ ตัว minigun นะครับ คอมแหลกไปนิดนึงก็ขอโทษทีแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นกระสุนเก็บเสียง อ่า ให้มันสแกนนะครับ สแกนปุ๊บ สังหาร เออ ตาย เปิดสมองโดยไม่ต้องดื่มแบรนด์นะครับ ขอยืมคำพูดพี่เบมาหน่อยแล้วกัน อ่า สแกน ยิง เก็บ ตาย หน้าทิมเลย สมน้ำหน้ามึงนะครับ ต่อไปเป็น missile ติดตาม ล็อกเป้านะครับ มันสังเกตว่ามันจะล็อกแต่เอ่อพวกรถ รถยนต์นะครับ ล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้ เอ สังหาร บึ้ม โคตรสะใจอ่ะ โอ้โห แม่ง สุดยอดเลย นะครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นลำแสงบีมที่มือนะครับ ล็อกเป้า ยิง อื้อหือ รถพัง อือหือ ไม่ ถึงกับไม่นะครับ <laughs> เอาละ แล้วก็เป็นลำแสงที่หน้าอก ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมมีความรู้สึกว่าลำแสงที่หน้าอกมันจะแรงกว่าลำแสงที่มือเยี่ยระเบิด เกือบโดนหน้า นะครับ ตำรวจ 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 โอ้โห น่าจะมีหมัดตำรวจนะ เออ ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นเดี๋ยวติดคุก เอาละ ลองยิง อื้อหือ อย่างนั้นแหละ อือหือ ที่สุด เออ อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่นี่ เราอยู่ในชุดเกราะชุดนี้เราก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ให้สังเกตไอ้ตรงตัวแผนที่เหมือนกันน่ะ มันจะมีคำว่า armor แล้วก็ หนึ่งพัน อยู่ ตราบใดที่มันเป็นศูนย์เมื่อไหร่นั่นก็คือเราตายนะครับ เอาละผมจะบินให้ดู บินนะครับ แล้วก็กดตัว ดับเบิลยู อ่ะ นะครับ ไป เดี๋ยวมันก็จะบินให้นะครับ มันจะเพิ่มความเร็วให้เอง เอาควายแล้วเดินชน อื้อหือ สุดยอดเลย <laughs> แม่งบินชน ครับ ก็มาเนี้ยนะครับ บิน แหม บิน เหยียดตัวตรงแล้วนะครับ แหม บินก็คือประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลงจอดก่อน อือหือ สุดยอด เอาละ แค่นี้เอง มอด เอ่อ Iron Man ไอ วี ของเราก็เล่นได้แล้วสมบูรณ์แบบนะครับผม ยังไงก็ เอ่อ ถูกใจก็กดไลค์แล้วกันนะครับ เอาของดีๆมาฝาก เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะคงไปเล่นเองนะครับ แล้วก็มีเกม Iron Man ไอ วี เป็นเล่นของตัวเอง สามารถเล่นในพินชั่นหลักได้ แล้วก็ปล้นรถได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถถืออาวุธได้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดอยากกลับไปเป็นคนก็คือให้กดศูนย์นะครับ แล้วก็ เอ่อ เลือก Armor เป็น เอ่อ no armor no power นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ไงก็คลิป tutorial พิเศษ by Chev Chelioos ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ